หลายๆคนหันมาศรัทธาบูชาเทพ และบางคนกลัวว่าจะต้องเป็นคนมีองค์ หรือว่าเมื่อเรามีองค์แล้วเราต้องช่วยคนอ่ะ แล้วเราต้องทำหน้าที่อ่ะ เช่นอาจารย์แม่เนี่ยมีหน้าที่ ที่อาจารย์แม่บอกเสมอว่ามีหน้าที่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในการเป็นกายสังขารของพระมารดาในการที่ท่านมาแฝงในการชี้แนะและบอกหลายๆคนในการที่แต่ละคนมีอาการต่างๆเกิดขึ้นกับตัวเองในเรื่องของการมีองค์ แล้วก็การที่เจ็บป่วยหรือว่ามีสิ่งอะไรที่แฝงอยู่ หลายๆคนที่โดนของหรือว่าอะไรมาแล้วมาให้อาจารย์แม่ไล่ให้ตรงเนี้ย มันก็เป็นหน้าที่ที่อาจารย์แม่ต้องทำแต่ถามว่าหน้าที่ที่ทำเนี่ยมีเงินเดือนไหมไม่มีเงินเดือน แล้วก็ ไม่ได้ มีค่าครูแล้วก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์ การที่ทำหน้าที่เนี่ยคำว่าหน้าที่เนี่ยก็คือเป็นเหมือนภารกิจอะภารกิจหน้าที่ที่เราต้องทำแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่ามีองค์แล้ว มีเทพมีองค์แล้วเปิดตำหนักหรือเปิดสถานที่อะไรก็แล้วแต่และทำเพื่อผลประโยชน์ทำเพื่อ แสวงหารายได้แสวงหากำไร ตรงนี้ก็ไม่ได้บุญนะแต่ถ้าเกิดการสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกับเทพเทวาเราต้องไม่มีค่าครูเราต้องไม่มีค่าพิธีใดๆแต่ว่า เหมือนกับการที่เราทำพิธีเนี่ยเราต้องไม่มีค่าครูใดๆแต่การทำพิธีใดๆที่เราต้องมีผลไม้มีบายศรีหรือว่าอะไรเงี้ย คนที่จะทำพิธีก็ต้องซื้อเองโดยที่ ผู้ที่จะทำพิธีให้เนี่ยต้องไม่เดือดร้อนไงเหมือนกับการที่เราจะต้องไปช่วยใครหรือไปทำพิธีให้ใครและเราต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรให้หมดมันก็ไม่ใช่อันนี้ต้องให้เป็นมุมสองด้านนะที่ให้ทุกคนมีความเข้าใจแล้วก็มีความ เข้าถึงในการที่ศรัทธาบูชาเทพอย่างแท้จริงว่าเมื่อเราศรัทธาแล้วเรามีหน้าที่เนี่ยแล้วเราไปทำพิธีให้ใครเราเดินทางไปไม่ว่าจะเป็นทางไกลต้องเสียค่าน้ำมันรถถ้าเกิดเรามีความสมัครใจ เรียกว่าเต็มใจโดยที่เราไม่ต้องเรียกค่าน้ำมันรถก็ได้แต่ตามประสงค์ตามคนที่เขาเชิญเราไป ให้เราไปทำพิธีที่ไหนเขาก็จะต้องมีเรียกว่าจิตที่เขาจะมีจิตสำนึกที่เขาจะให้ค่าน้ำมันรถหรือออกค่ารถให้หรือว่ามารับเราไปอย่างเงี้ยตรงเนี้ยทำให้เรา ไม่เรียกว่า ไม่รู้สึกทุกข์อะเมื่อทำแล้วทุกข์ก็อย่าทำ ถ้าเกิดทำแล้วไม่ทุกข์ก็ต้องทำต่อไปตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการที่มีองค์เทพเนี่ยเมื่อเรามาทำหน้าที่แล้วเราต้องทำด้วยหัวใจบริสุทธิ์แล้วก็ทุ่มเท ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข และการที่หลายๆคนมาบอกแม่ว่า ถ้าทำไปแล้วเราจะรวยไหมทำไปแล้วเราไม่เห็นรวยเลยทำไปแล้วเราจะได้อะไรถ้าเราไม่มีค่าครูเราได้บุญไงเข้าใจหรือยังเราได้บุญเราได้บารมี ที่ท่านมาใช้กายเราอะถือว่าเป็นบุญอันประเสริฐแล้วนะสำหรับการที่แม่ ความคิดของแม่นะแต่คนอื่นแม่ไม่รู้นะความคิดของแม่ก็คือว่า แม่คิดว่าการที่พระมารดามาใช้กายแม่เนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยอะที่มาใช้กายนี้ในการสร้างกรรมดีอะโดยที่เราไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดี การที่เราทำความดีแล้วคนอื่นว่าเราไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่าสื่อโซเชียลเอาแม่ไปแชร์หรือว่าหลายๆคนที่โดนเอาไปแชร์เนี่ย เราเข้าใจไงเราวางได้ไงแล้วเราให้อภัยได้แล้วเราไม่ไปผูกจิตอ่ะเรารู้ว่าเขากำลังก่อกรรมเราก็จะไม่ไปผูกกรรมกับเขาอีก สังคมหรือว่าสื่อ ทีวีหรือว่าอะไรจะเอาไปตีแผ่หรือว่าอะไรมันก็แล้วแต่วิจารณญาณนะแล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละคนแต่ถ้าเกิด คนส่วนใหญ่มองว่าพอมีองค์แล้วเหมือนบ้าบอเหมือนไม่มีความเชื่อเอาไปว่าเอาไปตีแผ่ว่าร้ายอย่างเงี้ยมันก็เป็นกรรมของเขาอะนะแม่อยากให้ทุกคน วางเฉยให้ได้แล้วก็อย่าไปตอบโต้หรือว่าอย่าไปโกรธเขาให้อภัยเขาดีกว่านะแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปในสิ่งที่เราต้องทำความดีแม่เห็นหลายๆคนทำความดีที่มีองค์มีเทพแล้วก็ ช่วยเหลือผู้คนด้วยหัวใจบริสุทธิ์หลายๆท่านนะแม่ขอ ให้ทำต่อไปอย่าท้อแล้วก็ ในการเป็นร่างของเทพเทวาเนี่ยเราได้ถูกเลือกแล้วเราไม่ใช่เป็นคนที่เราเลือกอยากจะเป็นนะเราคือผู้ถูกเลือก และเราก็ต้องปฏิบัติ การเป็นคนมีองค์เนี่ยต้องปฏิบัติต้องบวชใจต้องฝึกฝนใจหลายๆขั้น แต่กว่าจะถึงบรรลุ ถึงโสดาบันหรือพระหรือเรียกว่าอริยบุคคลเนี่ยก็ต้องใช้เวลา ถึงเวลานั้นเราเท่านั้นเราที่จะรู้ดีที่สุด ตอนนี้เราเป็นผู้ที่ เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาแต่ว่าเราเป็นร่างของเทพเทวาที่ต้องฝึกจิตตัวเองเราอาจจะมีรักโลภโกรธหลงมีโทสะโมหะทุกคนก็มีในตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นเรียกว่าจิตมารจิตเทพจิตตัวเราที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมารกับเทพอยู่ในตัวเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วกว่าที่เราจะชำระ แล้วเราจะรู้ว่ามารที่อยู่ในตัวเราเนี่ย เราจะใช้วิธีการใดที่จะปราบมารในตัวเราได้เราก็ต้องใช้การปรับจิตเราให้มากพอแล้วก็พัฒนาจิตใจเรา เราก็จะเข้าใจว่าการที่เรามาทำหน้าที่เนี้ยมันยิ่งใหญ่นะ แม่อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้นะสาธุ